สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอู่สมศักดิ์เจริญทรัพย์ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ ดีแม็ค นะครับ ลำนี้เป็นเครื่อง Direct นะครับฝาทองนะครับ มาด้วยอาการคลัตช์หมดนะครับรถไม่มีแรงนะครับ เป็นรถนายฮ้อยครับรถนายฮ้อยซื้องัวนะครับ นี่ก็มีเพิ่มเติมก็คือเปลี่ยนซีลข้อหลังด้วยนะครับ ถอดมาแล้วนะครับ ซีลก็เป็นซีลแบบมีสลิปนะครับเดี๋ยวไปดูคลัตช์เปลี่ยนคลัตช์กันนะครับ เปลี่ยนคลัตช์ก็ หมดนะครับ หมด เนี่ยไม่มีลายเลยนะครับ ไม่จับนะเดี๋ยวคัน นี่ฝั่งหนึ่งนะครับ หมดเลยนะครับเกือบถึงหมุดนะครับ นี่จะเป็นซีลครับซีลข้อเหวี่ยงตัวหลังนะครับ ก็จะมีสลิปอย่างนี้นะครับ เวลาใส่ก็ ต้องใช้อุปกรณ์ส่งเข้าไปนะครับ เครื่องมือพิเศษนะครับ เราจะใช้อะไรตอกเหมือนซีลทั่วไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องเข้าพร้อมกันนะครับ ระหว่าง เนี่ยตัวแผ่นเหล็กนี้ครับกับซีลนะครับ มันต้องเข้าไปพร้อมกันนะครับ ไม่งั้น มันจะใช้ไม่ได้นะครับมันจะหลุดนะครับ มันจะเป็นการกดนะครับ วีกดคลัตช์นะครับเราเรียกกันว่าวีกดคลัตช์นะครับ ก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับทั้งลูกปืนนะครับ ลูกปืนกดนะครับ ไฟวินนะครับไฟวินก็ปรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็จะเป็นหน้าตาไฟวินที่ปรับเสร็จแล้วนะครับ ตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือปรับเรียบร้อย ผิวใช้งานปกตินะครับ เคยนะครับเคยลองไม่ปรับแล้วนะครับ ได้ยกเกียร์2รอบนะครับ เอาใส่เข้าไปแล้วเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับงานเข้าเลยนะครับ ได้ยกลง2รอบขึ้นลง2รอบเลยนะครับ สูตรของผมนะครับเวลาผมปรับนะครับ ปรับตัวนี้ลงเท่าไหร่ก็ต้องปรับข้างบนนี้ครับลงตามนะครับตรงเท่ากันนะครับ ปรับแต่ตัวนี้ตัวเดียวไม่ได้นะครับมันจะทำให้ระยะ กดมันหายไปนะครับ เราต้องปรับตามเข้าไปนะครับให้มันพร้อมกันนะครับ อันนี้คือสูตรทางของผมนะครับแต่ทางอื่นไม่รู้ว่าเขาทำยังไงนะครับ สูตรผมก็จะทำประมาณนี้นะครับ นี่ก็เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะครับเพราะว่าขี้เหล็กมันเยอะนะครับ เพราะว่า เป็นเศษปึงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเกียร์นะครับ เกียร์นะครับ เดี๋ยวก็ล้างให้เรียบร้อยนะครับ เลี่ยมๆเลยนะครับ แต่ตอนถอดออกมาไม่ต้องพูดถึงนะครับดำนะครับทั้งดำทั้งแผ่นไฟเบอร์ผงคลัตช์ใยแก้วเต็มไปหมดเลยนะครับ มีแต่ตัวคันๆทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ล้างขัดให้ใหม่นะครับเงาวับเลยนะครับเนี่ย ก็รอแห้งก่อนนะครับแล้วก็จะนำไปประกอบนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มารับชมกันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ